ที่แห่งนี้สง่างามและอบอุ่น บนท้องทุ่งรังสิตที่เต็มไปด้วยผืนนาขนาดใหญ่ มีเส้นทางคมนาคมเชื่อมเข้าสู่ใจกลางเมืองหลวง ทำให้ผู้ปกครองหลั่งไหลนำบุตรหลานเข้าไปเรียนในโรงเรียนที่มีชื่อเสียงในกรุงเทพมหานคร กรมสามัญศึกษาในขณะนั้นจำเป็นต้องเร่งสร้างโรงเรียนเพื่อให้เป็นเขตจุดสกัดปริมณฑล คุณประทีปตั้งมติธรรม ประธานกรรมการบริหาร บริษัทสุภาลัยจำกัดมหาชน ซึ่งเป็นศิษย์เก่าโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย ได้บริจาคที่ดินภายในหมู่บ้านสุภาลัยบุรีจำนวน 15 ไร่สำหรับจัดตั้งโรงเรียนในเครือสวนกุหลาบวิทยาลัย อันเป็นจุดเริ่มต้นของการปลูกกุหลาบต้นแรกในทุ่งรังสิต ภายใต้การบริหารงานของนายวีระกาญจนรังสิตา ซึ่งในขณะนั้นดำรงตำแหน่งผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย จากอาคารพาณิชย์ 3 ชั้น อาคารเรียนชั่วคราวในปีพุทธศักราช 2536 กาลเวลาผ่านล่วงมาถึงวันนี้ ผืนดินที่เคยเป็นไร่ส้มถูกทิ้งร้าง ได้กลายเป็นสถานศึกษาระดับมัธยมศึกษาขนาดใหญ่พิเศษ ที่ก้าวผ่านการพัฒนามาอย่างรวดเร็วและไม่หยุดยั้ง จากจุดเริ่มต้นของความเป็นสวนกุหลาบของท่านผู้บริจาคที่ดิน ด้วยความมุ่งมั่นและตั้งใจอย่างเต็มเปี่ยม ในการพัฒนาสถานศึกษาแห่งนี้ ให้โดดเด่นตามมาตรฐานสากลของท่านผู้อำนวยการโรงเรียนทั้ง 7 ท่าน ได้แก่ ท่านที่ 1 ท่านผู้อำนวยการวีระกาญจนรังสิตา ท่านที่ 2 ท่านผู้อำนวยการดร.สุรศักดิ์สว่างแสง ท่านที่ 3 ท่านผู้อำนวยการพีระชัยสิริ ท่านที่ 4 ท่านผู้อำนวยการดร.สุภาวดีวงศกุล ท่านที่ 5 ท่านผู้อำนวยการสมชายฟักทอง ท่านที่ 6 ท่านผู้อำนวยการวรพันธ์แก้วอุดม และท่านที่ 7 ท่านผู้อำนวยการชาลีวัฒนเขจร ภายใต้การบริหาร SKR สู่ความเป็นหนึ่ง ทำให้ความเป็นโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยรังสิตเป็นที่โจทย์ขานถึงความสำเร็จอันงดงามในการพัฒนาคนดีสู่สังคมโลก โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยรังสิต เป็นโรงเรียนในเครือสวนกุหลาบวิทยาลัย มีตราสัญลักษณ์อันเก่าแก่ และมีความหมายลึกซึ้ง ประกอบด้วย พระปรมาภิไธยย่อ จปร. ภายใต้จุลมงกุฎหรือพระเกี้ยว พระพิจิตรเลขา ประจำพระบาทสมเด็จพระปิยมหาราช มีไม้บรรทัด ดินสอ ปากกา สัญลักษณ์แห่งการเรียนรู้คั่นอยู่ในเล่มหนังสือ รายล้อมด้วยดอกกุหลาบ4ดอก อันเป็นตัวแทนของสุจิปุลิ หัวใจนักปราชญ์ สื่อถึงการรอบรู้ เล่าเรียน ในการศึกษาภาคเพียร ในการเล่าเรียนศิลปะวิทยาการทั้งปวง ริบบิ้นที่ผูกช่อกุหลาบ เขียนข้อความว่า โรงเรียนหลวงสวนกุหลาบ ล้อมรอบด้วย พระสุภาษิต สุวิชาโน ภวังโหติ ผู้รู้ดี เป็นผู้เจริญ ที่เหล่านักเรียนในเครือโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย ถือไว้เป็นหลักในการดำเนินชีวิต สัญลักษณ์อีกอย่างหนึ่งที่ชาวสวนกุหลาบภาคภูมิใจ ได้แก่ สีประจำโรงเรียนคือสีชมพูฟ้า สีชมพูเป็นสีประจำวันอังคาร วันพระราชสมภพในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และสีฟ้าเป็นสีประจำวันศุกร์เป็นวันพระราชสมภพในสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของทั้งสองพระองค์ที่มีต่อโรงเรียน นอกจากนี้ชาวสวนกุหลาบวิทยาลัยรังสิตยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจร่วมกัน นั่นคือหลวงพ่อสวนกุหลาบจำลอง ซึ่งจำลองแบบมาจากพระพุทธรูปที่สมเด็จพระปิยมหาราชทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานให้เป็นพระพุทธรูปประจำโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย และพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระปิยมหาราชเจ้า ในท่าทรงยืนขนาดเท่าครึ่งของพระองค์จริง นับเป็นศูนย์รวมทางจิตใจของชาวสวนกุหลาบวิทยาลัยรังสิต วิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยรังสิต เป็นสถาบันชั้นนำ สร้างสรรค์นวัตกรรมในยุคดิจิทัล สร้างคนดีสู่วิถีพลโลกอย่างยั่งยืน เอกลักษณ์ของโรงเรียน ปัญญาเลิศล้ำ กิจกรรมสร้างสรรค์ ยึดมั่นคุณธรรม อัตลักษณ์ของโรงเรียน SKR S Smart หมายถึงมีความเป็นสุภาพบุรุษสุภาพสตรี มีภาวะผู้นำ K Keen หมายถึงมีความฉลาดหลักแหลม และ R Responsibility หมายถึง มีความรับผิดชอบ ค่านิยมองค์กร มีภาวะผู้นำ รักเพื่อน นับถือพี่ เคารพครู กตัญญูพ่อแม่ ดูแลน้อง สนองคุณแผ่นดิน วัฒนธรรมองค์กร สืบทอด สืบสาน ส่งผ่านสร้างผู้นำ ในปัจจุบันมีอาคารสถานที่ต่างๆ ดังนี้ อาคารสิรินธร1 ตึก 9 ชั้น จำนวน 86 ห้องเรียน พร้อมใช้ในปีพุทธศักราช 2539 อาคารสิรินธร2 เป็นอาคารอเนกประสงค์ อาคารสิรินธร3 อาคารสิรินธร4 เป็นอาคาร 324 ล เช่นกัน และอาคารประกอบต่างๆ เช่น อาคารกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน อาคารหอพักนักกีฬา อาคารเกษตร สนามฟุตบอลพร้อมลู่วิ่ง ปัจจุบัน โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยรังสิตเป็นแบบสหศึกษา จัดการเรียนการสอน 4 หลักสูตร ในระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ได้แก่ EP GEP SMTE และหลักสูตรปกติ 4 หลักสูตร ในระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ได้แก่ EP GEP โครงการวมว และหลักสูตรปกติ ซึ่งแยกเป็น 4 กลุ่ม คือ วิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ ภาษาอังกฤษคณิตศาสตร์ ภาษาอังกฤษภาษาญี่ปุ่น และภาษาอังกฤษภาษาจีน เกียรติภูมิลูกสวน กิจกรรมที่สร้างความโดดเด่น แตกต่างจากสถาบันการศึกษาอื่น และสร้างความสามัคคีกลมเกลียวให้ชาวสวนกุหลาบนับเนื่องจากโรงเรียนสวนกุหลาบ สู่โรงเรียนในเครือสวนกุหลาบ ได้แก่ กิจกรรมค่ายประถมนิเทศ รับขวัญชื่อรุ่น ที่จัดขึ้นเพื่อปลูกฝังความเป็นชาวสวนกุหลาบ ผู้มีเลือดชมพูฟ้า สีเดียวกันทั่วทุกตัวคน กิจกรรมเชียร์และแปรอักษร ที่นักเรียนทุกคนต้องผ่านกิจกรรมนี้ เพื่อปลูกฝังความมีระเบียบวินัย เสียสละ และอดทน ร่วมทุกข์ร่วมสุขผนึกกำลังสร้างความสามัคคี เพื่อประกาศเกียรติภูมิความเป็นลูกสวนกุหลาบ ผ่านกิจกรรมเชียร์และแปรอักษร กิจกรรมลูกเสือสวนกุหลาบสัมพันธ์ เป็นกิจกรรมที่สร้างความสมัครสมานสามัคคี กิจกรรมลูกเสือสวนกุหลาบสัมพันธ์ เป็นกิจกรรมที่สร้างความสมัครสมานสามัคคีต่อมวลหมู่ชาวสวนกุหลาบ เพื่อความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน กิจกรรมวันจากเหย้า เป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นในวันสุดท้ายของการเรียนของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 เพื่อเชื่อมความผูกพันระหว่างนักเรียนกับโรงเรียน ศิษย์กับครู เพื่อนกับเพื่อน และพี่กับน้อง ให้คงอยู่ในความทรงจำตราบนานเท่านาน ตึกแถวเรียงรายหลายหลากปี 36 สกร.ถูกยกระดับการศึกษา สร้างอาคาร สร้างเยาวชน สร้างครูบา สร้างศรัทธา สวนรังสิต มิตรไมตรี มองยอดตึกนามสิรินธรย้อนความหลัง ไม่หยุดยั้ง พัฒนา สมศักดิ์ศรี สวนรังสิต ขจรขจายในปัตภี สร้างคนดี มีคุณธรรม สู่สังคม